จากอำเภอสังขะ ห้า ศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก ขององค์การบริหารส่วนตำบลขอนแตก สามแห่ง นอกจากนี้แล้ว ผมได้บริหารจัดการในการ
ครับ กราบเรียนท่านพระคุณเจ้าท่านนายอำเภอ ผู้นำท้องที่ผู้นำท้องถิ่นทุกท่าน แล้วก็ ประชาชนตำบลขอนแตกทุกท่านนะครับ ที่ได้มาให้กำลังใจและก็มาร่วม นะครับ ในการ ประกวดกำนันยอดเยี่ยมของ จังหวัดสุรินทร์ในครั้งนี้นะครับ วันนี้ก็ได้รับมอบหมายจากท่านเกษตร
พัฒนาชุมชนนิดนึง เอ่อในเรื่องของจปทตำบลของเราอะค่ะ ในด้านการศึกษา เป็นยังไงบ้างคะ ตกเกณฑ์เกินเกณฑ์ไหม
ไหม ไม่ว่าจะเป็นการ เล่นเล่นแกนมอนะครับภาษาสวยของคอนแทค นะครับก็อยากส่งเสริม แกนมอนี่เป็นสิ่งที่ อัศจรรย์นะครับ คนป่วยคนไข้ไปดูไปรักษาที่ไหนไม่หาย พอมาดูพบเจอว่าเป็นกับ ในส่วนของแกนมอหรือผีผ้า พอมามาเล่น หาย
ครับกราบนมัสการพระคุณเจ้าครับ เรียนท่าน นายอำเภอสังขะท่านหัวหน้าส่วนราชการระดับอำเภอครับ
ประกวดร้องทำนองสรภัญญะจะมอบรางวัลให้ตอบปัญหาธรรมะเพื่อที่จะให้ เยาวชน และก็แม่บ้านนะครับได้
หัวหน้าส่วนราชการแล้วก็พี่น้องชาวตำบล นี่ตรงไหนเนาะดูซิชีวิต เอ่อเท่าที่จำได้ท่านบอกว่าท่านหาทุนให้นักเรียนใช่ไหมคะ เป็นกรรมการสถานศึกษานะคะ แล้วอะไรอีกเนาะ ศาสนาท่านทำ
ท่านนายกอยู่ไหนอ่ะ โอ้น่ารักมากนายกน่ารักมากเลยถ้ายังไงแล้วเนี่ยอยากเห็นการบูรณาการแผนอย่างเงี้ย เป็นเรื่องที่ดีมากเลยและทันต่อเหตุการณ์ นำเข้าสู่แผนพัฒนาจังหวัดได้เลยนะปรบมือให้กับทีมกบตตำบลหน่อย เนาะ ไหนท่านปลัดไหนเป็นคนดูแลประจำตำบลนี้
ของการทำแผนพัฒนาตำบลเข้มแข็งสู่ความยั่งยืน แผน ห้า ปีของตำบลเรานะ เริ่ม ปี หกหกถึงเจ็ดสิบ เล่มหนาหนาแหละ ถ้า ห้า ปีนี้ ตั้งแต่ปี หกหกถึงเจ็ดสิบ สามารถทำกิจกรรมได้ทั้งหมดในเล่มนี้ เชื่อ
ในตำบลนะครับ
ค่ะเป็นการบริหารงานในตำบลเราเนาะ
บริหารงานในตำบล
แบบบูรณาการเก่งมากเลยกำนันตอบได้ชัดเจนปรบมือให้กำนันหน่อยสิคะ ค่ะที่ถามเนี่ย
ครับ เสียงนักเรียนครับ ท่านตำบลปลาคองนะครับ การตรงตำบลสังขะสังกาผู้ศึกษาเราท่านผู้กำกับสถานีตำรวจภูธรสังขะในวันนี้ เรียนเชิญนะครับโรงพยาบาลสังขะหรือผู้แทนนะครับ ท่านสาธารณสุขอำเภอสังขะเจ้าพนักงานที่ดินเกษตรอำเภอสังขะท่านท้องถิ่นนะครับ หัวหน้าส่วนราชการทุกท่านท่านปศุสัตว์นะครับรักษาการสภา สาป่าที่สรหนึ่งนะครับ ท่านสันติ เรียนท่านนายกอบตครับได้รับเกียรติจากทางกศน นะครับอำเภอสังขะนะครับ สภาวัฒนธรรมอำเภอสังขะนะครับอดีตผู้อำนวยการสุนทรพลศรี หน่วยการศึกษาพิเศษจังหวัดสุรินทร์ กราบเรียนเชิญนะครับ กรรมการได้รับชมกัน นะครับเห็นเป็นเชิงประจักษ์ นะครับว่าการศึกษานอกโรงเรียนนะอันนี้ผมพูด นะครับ เกี่ยวกับ การศึกษานะครับการศึกษานอกระบบการศึกษาตามอัธยาศัยนะฮะเป็นเป็นเขาเรียกว่าเปลี่ยนชื่อใหม่ ครับผม ท่านกำลังอธิบายให้ท่านประธานและก็คณะกรรมการนะครับได้รับทราบนะครับในขณะนี้ครับ ช่างภาพนี้จับภาพทุกช็อตเลยนะครับ เพื่อที่จะได้ภาพสมบูรณ์ ครับก็จะมีท่านนายอำเภอนะครับนายอำเภอสังขะ ท่านได้อำนวยความสะดวกนะครับในการ จัดกิจกรรมในครั้งนี้ครับ ฮัลโหลท่านผู้ช่วยได้นะครับขอบคุณมากครับ ครับวันนี้ต้อง ขอบคุณท่านผู้ใหญ่ผู้ช่วย นะครับท่านสารวัตรกำนันท่านแพทย์ประจำตำบล สบต กรรมการหมู่บ้านสุรินทร์และก็อดีตพ่อเมืองสังขะซึ่งก็ได้รางวัล โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับในวันนี้ ท่านผู้ว่าราชการอำเภอสังขะ แล้วก็ นะครับ การศึกษานอกโรงเรียน นะครับ ก็ผ่านการประเมินเป็นที่เรียบร้อยแต่ว่า คะแนนนั้นยังไม่ทราบ นะครับว่าจะได้คะแนน ที่ ครับ พอดีบ้านฉันนั้นมีรองอำเภอสังขะนะครับท่าน มาร่วมเป็นเกียรติตรงนี้นะครับ เพราะเท่าที่กับผมได้เห็นร่วมกับพี่น้อง นะครับ ผมผมจำได้ว่านะครับตอนที่นายท่านนายอำเภอมาใหม่ๆเนี่ยท่านนายอำเภอท่านมีนโยบายของท่านเลยเกี่ยวกับในเรื่อง นะครับ การปลูกพืชผักสวนครัวรั้วกินหญ้าเลี้ยงปลาเลี้ยง ที่จะ ฝากท่าน ประธานแล้วก็คณะกรรมการในว่าท่าน เป็นอดีตปลัดอาวุโสอำเภอสังขะนะครับท่านพันจ่าเอกสุบินนะครับ ที่อาจจะไม่เพียงพอ จากนี้ก็จะไป ประเมินกำนันอีกท่านหนึ่งที่อำเภอบัวเชษนะครับ รับประทานอาหารเที่ยงด้วยกันนะครับ ซึ่งอาหารนั้นก็ซึ่งขณะนี้ทางเจ้าหน้าที่ได้เตรียมอาหารเที่ยงไว้รองรับท่านผู้บริษัทนะครับบรรยากาศวันนี้ดีจริงๆมากเลยนะครับ ซ้ายๆหน่อย โอเคครับ อีกนิดนึงครับ ในหน้าที่เป็นอย่างดี นะครับจนเป็นที่ไว้วางใจของท่านเพราะการสิ่งใดก็ไร้ผล แม้ชาติก็ยากอับจน บุคคลเป็นสุขเพียงแต่กลาง นะครับภาพที่เห็นอยู่ในขณะนี้นะครับเป็นภาพแห่งความประทับใจ เป็นภาพแห่งความรักการสามัคคี นะครับ แม้ว่า สถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด นะครับซึ่งจังหวัดสุรินทร์ของเราก็เป็นจังหวัดหนึ่งที่มีผู้ติดเชื้อนะครับ ซึ่งเป็นการติดเชื้อที่มาจากจังหวัดสุรินทร์
โอเคเอา
แต่
ใช่ใช่ใช่
นะครับ รองในระดับอำเภอ ก็จะมีท่านนายอำเภอนะครับเป็นผู้บังคับบัญชา ในทำเองโอ้น่าอร่อยจริงๆเลยไม่ได้ทานเที่ยงมาเลยเนี่ย อ๋อนี่ถึง
เพื่อที่จะได้ประเมินผลงานเป็นกำนันยอดเยี่ยมประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่
ตำบลน่าอยู่ คู่สิ่งแวดล้อมที่ดี วิถีชุมชน ด้วยการพัฒนาตามหลัก
พืชพันธุ์ทางการเกษตรนะครับ อันนี้ผักปลอดสารไร้สารพิษ อ๋อนี่แหละของจริงถ้า ถ้ามีมี อะไรกัดมีแมลงกัดใช่ไหมครับนั่นคือปลอดสารพิษ อ่าปลอดสารพิษอย่างแน่นอนแต่ทุกวันนี้บางทีไอ้พวกแมลงทั้งหลายมันปรับตัวนะ <laughs> เพื่อความอยู่รอดของชีวิต อ๋อครับอันนี้จากไหนครับ บ้านอาวอกใช่ไหมครับ บ้านอาวอกของท่านผู้ใหญ่ สำลีนะครับ บ้านบ้านอาวอก บ้านอาวอก อาวอกอีกแปลว่าหรือเปล่าแต่ก่อน นะครับอ๋อมีลิงอาวอกเอาวัวภาษาไทยว่าเอาวัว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 คือลิงแต่ทีนี้มันจะมีชื่อวัดวัดวานอน วัดวานอนนี่บ้านอะไรครับ ผัก โอ้ผักชีครับท่าน ครับ ทำประวัติศาสตร์ใช่ไหมครับ ไม่ใช่ผักชีโรยหน้า แต่มาอยู่ตรงหน้ามาอยู่ตรงหน้าให้ท่านกรรมการได้เห็นเอามาโชว์ ครับเนี่ย ขอบคุณนะครับผู้ใหญ่ไทยสดชื่น ถ่ายรูปท่านผู้ใหญ่ด้วยครับถ่ายรูป ครับจับภาพทุกช็อตนะครับ ครับ โอ้หนองโคพัฒนานี่ทั้งหมดเลยใช่ไหมครับ โอ้โหโอ้เฉพาะตรงนี้ครับมีของดีหนองโคพัฒนาเป็นขนมนะครับ เป็นกะหรี่ปั๊บ นะครับมีชาเขียวด้วยมีขนมขนมอะไรครับ ขนมครกโอกะหรี่ปั๊บนะครับ อ๋อ ครับ <laughs> ครับผม เนี่ยครับของดีบ้านฉันนะครับ ครับเรียนเชิญครับท่านประธานครับอ่า โอ้รางวัลจากจังหวัดสุรินทร์เลยครับสำนักงานอุตสาหกรรมจังหวัดสุรินทร์โอ้โหผ้าไหมมัดหมี่ลายมัดหมี่ใช่ไหมครับอะไรมีลายอะไรครับ โอ้สวยงามหลากหลาย มีผ้าขาวม้าไหม นะครับ นี่คือของจริงครับชนบ้านทั้งสิบเจ็ดหมู่เลยนะฮะขอบคุณไว้ณโอกาสนี้เป็นอย่างสูงที่ท่านให้ความร่วมมือนะครับ อ่าโอเคครับ